ในทางสถานการณ์ณปัจจุบันในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คนไทยเนี่ยหูตาสว่างมากขึ้น ว่าบางคนบางพวกบางฝ่าย บางสี นะครับบางพรรค พยายามทำเพื่อประโยชน์เพื่อตัวเองและครอบครัว อย่างเดียว นะครับโดยเอาประเทศของตัวเองเป็นเดิมพัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองฮะตอนนี้งวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มมีการประกาศกฎอัยการศึกในบางพื้นที่
โอ้ยไอ้คนป่วยไปยังไม่แคบ เนี่ยดูก่อน
ที่ได้อยู่สองคนเองอุ้ยตอนที่มันวิ่งอ่ะ
นี่คือมาตรการของฝั่งไทยนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรที่ว่าผิดเราไปเร่งแบบน้อยอย่างน้อยก็ เล่นไปไว้ทางหรือหนังสือทางอะไร
ពីព្រោះស្ពាននេះគឺជាផ្លូវអន្តរជាតិរវាងកម្ពុជាថៃគឺស្ពានមិត្តភាពកម្ពុជាថៃកម្ពុជា
เพราะว่าคือสะพานนี้เป็นสะพานมิตรภาพนะครับคือมันเป็นการดูแลทั้งสองประเทศ
คือเราไม่ได้ปิดแต่ว่าเราควบคุมในเรื่องของเวลา เปิดกับปิด เปลี่ยนเป็น 08:00 ครับปิดตอน 16:00
ครับ ล่าสุดนะครับเนื่องจากเมื่อเช้า มืดที่ผ่านมานะครับชุดลาดตระเวนทั้งสองฝ่ายนะครับ ซึ่งมีการลาดตระเวนตามปกติ ซึ่งทางชุดลาดตระเวนฝ่ายไทยก็ ทราบว่าทางฝ่ายกัมพูชาได้มา ลาดตระเวนมาแล้วก็มาดัดแปลงพื้นที่ภูมิประเทศในพื้นที่ทับซ้อน คือเส้นแบ่งเขตระหว่างทั้งสองประเทศ นะครับ ก็ จัดชกหนึ่งและจัดชุดลาดตระเวนเข้าไปเพื่อพิสูจน์ทราบแล้วก็เจรจาต่อรองกันว่าเรา ควรที่จะ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ตรงนี้ทั้งสองฝ่ายตาม MOU ปี 2000 หรือ 43 นะครับ เช่นเดียวกับเนิน 745 ที่ผ่านมาก็ได้ลง ทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกัน
กิจนาวิกโยธินจันทบุรีออกหนังสือราชการระงับนักท่องเที่ยวไทยกัมพูชาเดินทางผ่านเข้าออกจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมบ้านผักกาดชั่วคราว ยกเว้นแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในไทย วันนี้ 7 มิถุนายน 2568 นาวาอากาศเอกนพโรจน์ สิริปริยพงศ์ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีลงนามในหนังสือราชการด่วนที่สุดแจ้งไปยังผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีเรื่องขอระงับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวกัมพูชาเดินทางผ่านเข้าออกณจุดผ่านแดนถาวร โดยอ้างอิงตามประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเฉพาะอำเภอขลุงอำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาวและตามมาตรา 5 แห่งพรบกฎอัยการศึก 2547 กำหนดให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจเหนือเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนเกี่ยวกับการยึดการระงับปราบปรามหรือการรักษาความสงบเรียบร้อยและเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนต้องปฏิบัติตามความต้องการของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร เนื่องจากปัจจุบันมีสถานการณ์อันเป็นไปคุกคามจากประเทศกัมพูชาและอาจก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยและประชาชนชาวกัมพูชาอาศัยอำนาจตามมาตรา 5 แห่งพรบกฎอัยการศึก 2547 ขอให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการที่เคยปฏิบัติมา และขอให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรีระงับนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางผ่านออกไปยังประเทศกัมพูชาและระงับนักท่องเที่ยวกัมพูชาเดินผ่านเข้ามายังประเทศไทยณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนและจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดจันทบุรีเป็นการชั่วคราว วงเล็บยกเว้นแรงงานชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยให้การค้าขายระหว่างประเทศเป็นไปตามปกติ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไป
บกโดย กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนการประสานกับทางกองบัญชาการ หน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับก็คือ ในส่วนของกองทัพบกเนี่ยมีการกำหนดอำนาจให้ ผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่นะครับกองกำลังสุรนารีนะครับแล้วก็ กองกำลังบูรพานะครับมีอำนาจในการ ควบคุมการเปิดปิดนะครับเรื่องของจุดผ่านแดนนะครับซึ่ง ผมได้ชี้แจงไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงแล้วนะครับแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ ขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนเนี่ยก็คง การดำเนินการเนี่ยยังคง นึกถึงนะครับเรื่องของผลกระทบนะครับต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็ กิจกรรมที่มีในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับก็เลยมีให้แต่ละหน่วยได้พิจารณานะครับเรื่องของขั้นตอนอาจจะมีอยู่4ขั้นตอนนะครับแล้วก็เริ่มไปแต่ละจุดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ จำกัดเรื่องของคนนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ไม่มีความจำเป็นจริงนะครับเช่นกลุ่มคนที่อาจจะไปเล่นการพนันนะครับหรือกลุ่มคนที่จะไปสนับสนุนเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งหน่วยในพื้นที่ก็คงจะคัดกรองเหล่านี้นะครับแต่ว่า สำหรับ ส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังเจ้าหน้าที่ยังพิจารณานะครับ สามารถที่จะเข้าออกได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านได้ ค่อนข้างห่วงใยนะครับในเรื่องของกลุ่มนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ต้องการที่จะเดินทางเพื่อมาเข้ารับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ดีนะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะต้องมีการเข้าออกเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาพยาบาล โดยเฉพาะคนชรานะครับซึ่งตรงนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะครับไปที่หน่วยในระดับพื้นที่นะครับ ต่อไปในส่วนของในขั้นที่2เนี่ยจะเป็นลักษณะของการควบคุมเรื่องเวลานะครับอาจจะกำหนดช่วงเวลามีการกำหนดช่วงเวลาอาจจะไม่ได้เปิดตลอดหรือเวลาเดิมที่เปิดอยู่นั้นอาจจะมีช่วงเวลาที่ยาวคราวนี้อาจจะสั้นนะครับให้มีความจำเป็นจริงนะครับเท่านั้นนะครับหรือไม่อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของบางจุดที่ไม่จำเป็นนะครับหรือบางจุดที่ มีการ กระทำผิดกฎหมายบ่อยๆนะเช่นการ ลักลอบนำเข้าสินค้าอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้อาจจะมีการพิจารณา ปิดบางจุดไปนะครับที่ไม่จำเป็นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงคำนึงถึง การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของพื้นที่ชายแดนนะครับและมาตรการสุดท้ายเลยเนี่ยคงจะเป็นมาตรการก็คือปิดทุกจุดตลอดพรมแดนนะครับ ซึ่งตรงนั้นเองก็ถึงแม้ว่าขณะนี้กองทัพบกได้มีคำสั่งนะครับให้หน่วย สามารถดำเนินการได้แต่อย่างไรก็ดีก็คงในมาตรการต่างๆเนี่ยคงจะต้องมีการประสานกับหน่วยทุกๆระดับอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ชาติสุ่มเสี่ยงแต่พวกมึงเลี้ยงฉลองวันเกิดช่ำๆ มัวแต่ฉลองวันเกิดคนร่วมโกงจำนำข้าวคนที่เคยบอกเผาเลยพี่น้อง
เผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
ไอ้ขี้ข้าเต้นสำคัญกว่าชาติบ้านเมืองหรือยังไงวะมึงส่งทหารไปเสี่ยงชายแดนแต่มึงแม่มเสือกเมาช่ำๆทำไมมึงไม่ชวนเพื่อนรักหวยเซ็งมาฉลองเย้ยคนไทยไปเลยล่ะ
ไอ้เชี่ยเอ๋ย
จากทางบกแล้วนะครับทางทัพเรือนะครับก็มีการปิด ด่านบริเวณระงับชายแดนฮะ ไทยเขมรนะครับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ออกหนังสือราชการโดยอ้างอิงประกาศ ให้ใช้กฎอัยการศึก ระงับนักท่องเที่ยวชาวไทยกัมพูชานะครับเดินทางผ่านเข้าออก จุด แดนถาวรบ้านแหลมบ้านผักกาดชั่วคราวยกเว้นแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2568 นะครับผู้บังคับการหน่วยนาวิกโยธินจันทบุรี นะครับ นาวาอากาศเอก นพโรจน์สิริ ปริยพงศ์ลงนามในหนังสือราชการด่วนที่สุดแจ้งไปยัง ตรวจคนเข้าเมืองนะจันทบุรีพร้อมขอระงับนักท่องเที่ยวชาวไทยกัมพูชานะครับเดินทางเข้าออกณจุดผ่านแดนถาวร โดยอ้างอิงประกาศให้ใช้กฎอัยการศึกในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเฉพาะอำเภอขลุง อำเภอโป่งน้ำร้อน และอำเภอสอยดาว ตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2547 กำหนดให้เจ้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจเหนือเจ้าที่ฝ่ายพลเรือน เกี่ยวกับการยุด การระงับการปราบปรามหรือรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับเจ้าที่ฝ่ายพลเรือนต้องปฏิบัติตาม ความต้องการของเจ้าที่ฝ่ายทหารเนื่องจากปัจจุบันมีสถานการณ์อันเป็นภัยคุกคามจากประเทศกัมพูชา และอาจจะก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทั่วไป และประชาชนชาวกัมพูชาอาศัยตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2547 ขอให้ข้าราชการกระทรวงทบวงกรมยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการที่เคยปฏิบัติมาและขอให้ ด่านตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรีระงับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเดินทางเข้าออกไปยังประเทศกัมพูชา และระงับ นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามายังประเทศไทย นะครับณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอบ้านโป่งและจุดผ่านแดนบ้านผักกาด ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดจันทบุรีเป็นการชั่วคราว เว้นแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยให้ได้การค้า ระหว่างประเทศเป็นไปตามปกติก่อนหน้านี้ภูมิธรรมเวชยชัยก็ออกหนังสือแถลงการ โจมตี แล้วก็แสดงความไม่พอใจ กรณีที่การเจรจากับกัมพูชาปรากฏว่าประสบความล้มเหลวโดยยกเลิกการเจรจา JBC การปักปันชายแดนปัญหาพรมแดนแล้วก็ยืนยันจะฟ้องศาลโลกในขณะที่ฮุนมาเน็ตก็ยืนยัน นะครับกับอันวาอิบราฮิมประธานอาเซียนว่าจะทำการฟ้องศาลโลกอย่างแน่นอน เอาล่ะถ้าเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ก็คงเห็นว่าสถานการณ์มาจนถึงจุดที่มีการประกาศกฎอัยการศึกที่จันทบุรี นะครับการประกาศกฎอัยการศึกที่จันทบุรีนี้ทำให้ทหาร มีอำนาจเหนือ พลเรือนนะครับการที่ทหารมีอำนาจเหนือพลเรือนนะครับก็สามารถสั่งการบัญชาการเหตุการณ์ นะครับซึ่งอำนาจดังกล่าวก่อนหน้านี้1วันนะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะผู้บัญชาการทหารบกทัพเรือทัพอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการประชุมที่กองทัพอากาศในเวลา 14 นาฬิกา ผลการประชุมหารือกันได้บทสรุปว่าให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ทั้งหมด จนเป็นที่มาของการประกาศกฎอัยการศึกนะครับ นั่นคือปรากฏการณ์เท่านั้นนะครับแต่ต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้สถานการณ์เกิดขึ้นวันนี้ เพราะ มีคนไปรับปากกับกัมพูชา ว่าจะแบ่งปันผลประโยชน์พลังงานของไทย นะครับให้กับกัมพูชากึ่งหนึ่ง บางคนก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าเกิดจากการเมืองภายในกัมพูชาหรือเปล่านะผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่ใช่การเมืองในกัมพูชา เรื่องของน้ำมันล้วนๆเกาะกูดล้วนๆจึงมีการซ้อมรบของกัมพูชาที่เกาะกูด นะครับซึ่งมีมูลค่า นะฮะ น้ำมันก๊าซบริเวณดังกล่าวไม่ต่ำกว่านะหรือประมาณการประมาณ10ล้านล้านคนละครึ่งกับคนละ5ล้านล้าน นี่คือสาเหตุ นะครับที่กัมพูชาเดินเกมนี้พยายามลุกล้ำเข้ามาเพื่อให้เกิดการเจรจาเกิดขึ้นจะฟ้องศาลโลกโน่นนี่นั่นให้ไทยไปง้อทำการเจรจา สุดท้ายก็จะไปจบที่ เกาะกูด นะครับ ในกัมพูชาในเรื่องของการเมืองในประเทศเกี่ยวข้องกันไหมไม่เกี่ยวข้องเพราะในกัมพูชาเพิ่งเลือกตั้งมาได้ไม่นานนั่นหมายความว่าอีกนานนะ ที่จะมีการเจรจากันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของการเลือกตั้งในท้องถิ่นนั่นหมายความว่าการปลูกชาตินิยมในกัมพูชาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เรื่องนี้เรื่องของน้ำมันล้วนๆเรื่องของเกาะกูดล้วนๆนะครับใครเป็นคนไปแบะท่า นะผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้หนึ่งคลิปว่าทักษิณไงเป็นคนไปแบะท่า ในการแสดงที่เนชั่น แสดงวิสัยทัศน์ที่เนชั่นสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว นะของกัมพูชาตั้งแต่หลังทักษิณแสดงท่าทีก็เริ่ม เอา นะทหาร เมียนะของทหารกัมพูชาไปร้องเพลงที่บริเวณตาเมืองถม ต่อมาก็เผา ศาลาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ต่อมาก็รุกบริเวณช่องบกเข้ามาประมาณ200เมตร นะก็ใช้วิธีนี้ในการรุกเข้ามารุกเข้ามาย้ายลูกย้ายเมียเข้ามาปักหลักยกพื้นที่ดังกล่าวให้ลูกเมียทหารยึดครองพื้นที่ดังกล่าวในทันทีเป็นยุทธวิธีของกัมพูชา นะครับในระหว่างที่มีการเจรจานะครับเรื่องของผลประโยชน์นะครับ เกาะกูดเกิดขึ้น ที่ผ่านมานะไปดูกลยุทธ์ของทักษิณกลยุทธ์นี้นะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเรียกว่าโลกล้อมประเทศสถานการณ์ของตัวเขาและลูกเป็นยังไงกำลังเผชิญกับจุดตาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั้น14ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรา144เรื่องของการแจกเงินนะครับการเปิดเกมนี้ที่ผมเคยเรียนไว้หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ1ยุบสภา2ลาออกปรับคำตรี นะครับ แล้วก็โลกล้อมประเทศนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนิรโทษกรรมทำไม่สุดเลย เห็นไหมฮะทุกอย่างก็มาอย่างที่เห็น 4-5 ประการ มาแต่ละอันแต่ละอัน เรื่องของกลยุทธ์ ที่เรียกว่าเป็นกลยุทธ์สำคัญก็คือโลกล้อมประเทศเริ่มต้นเมื่อไหร่ฮะหลังจากที่ทักษิณนะพยายามหาทางเจรจากับอันวาอิบราฮิม ซึ่งพลเอกเสรีเตมียเวทก็บอกว่า มีการสนับสนุนงบประมาณให้พรรคการเมืองของอันวาด้วย จนเป็นที่มาของการตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษา นะครับ ประธานอาเซียน อย่างไม่เป็นทางการเกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็มีการให้ทักษิณไปทำการเจรจากับอินโดนะฮะเจรจากับพม่า เจรจากับมาเลเซีย นะฮะยิ่งทักษิณเจรจาพอเจรจากับพม่าปุ๊บ นะสิ่งที่ตามมาพม่าเกิดสงคราม ชนกลุ่มน้อยที่มาเจรจากับทักษิณปรากฏว่าถูกทางการพม่าถล่มเละ จนเป็นที่มาของทางกลุ่มว้าแดง นะครับที่โดนถล่มณปัจจุบันประเทศไทยต้องใช้ F16 กดดันไม่ให้ทหารพม่าใช้การทิ้งระเบิดเข้ามายังฝั่งประเทศไทย นะครับพอ ไปเจรจากับอันวาอิบราฮิม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในประเทศฝั่งมาเลเซียนะครับติดกับมาเลเซียของไทยเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นทันที นะครับ คราวนี้นะไปแบะท่าส่งลูกไปทำการเจรจา อ้างว่าเป็นญาติกันสนิทกันนะ กับมาเลเซียสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดการปะทะกันระหว่างไทย กับมาเลเซียขอไปฮะไทยกับกัมพูชาเกิดขึ้นทันที ไปเจรจากับฮุนมาเน็ตให้ลูกไป นะครับสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าโลกล้อมประเทศนะครับแต่อย่างไรก็ตามในทางสถานการณ์ณปัจจุบันในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คนไทยเนี่ยหูตาสว่างมากขึ้น ว่าบางคนบางพวกบางฝ่าย บางสี นะครับบางพรรค พยายามทำเพื่อประโยชน์เพื่อตัวเองและครอบครัว อย่างเดียว นะครับโดยเอาประเทศของตัวเองเป็นเดิมพัน เพื่อที่จะให้เรื่องของชั้น 14 แล้วก็เรื่องของมาตรา 144 เรื่องของการแจกเงินยุติไปคุณส่วนสังเกตให้ดีนะถ้าเกิดสงครามเมื่อปุ๊บเนี่ย เรื่องชั้น 14 เรื่อง 144 นี่ drop ไปเลยนะ ตอนนี้สถานการณ์มันเลยมาถึงขั้นประกาศกฎอัยการศึกในบางพื้นที่แล้ว ซึ่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดตอนนี้จะเป็นผู้ประกาศกฎอัยการศึก ถ้าประกาศกฎอัยการศึกในพระนครหรือพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งทั้งหมด นักการเมืองก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดทันที นะครับการเมืองใจเย็นๆนะตอนนี้กำลังใกล้จะเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงเข้ามาทุกทีครั้งสุดท้ายเรามีการประกาศกฎอัยการศึก สมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อ 22 นะครับพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 ขอไป57 นะครับอีกรอบหนึ่ง 7 มิถุนายน 2568 ก็มีการประกาศกฎอัยการศึกเช่นกันนะครับเริ่มประกาศชายแดนจันทบุรีติดกับกัมพูชาหุ้นส่วน อ่านออกไหมครับ ว่าอะไร กำลังจะเกิดขึ้นในภายหน้ารัฐบาลนี้จะอยู่หรือจะไปในขณะที่สถานการณ์ที่เรียกว่ามีการประกาศกฎอัยการศึกเริ่ม เกิดขึ้นแล้วนับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ